เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมโปรแกรมอัดอัดยังไงโอเคอัดแล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราปิดโปรเจกต์ภาคสามไว้ก่อนนะผมปิดโปรเจกต์ภาคสามไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมา ซื้อเอ่อเกม เอ่อภาคสองนะผมเกมตัวนี้นะผมนี่นี่ไอตัวนี้แหละเออนะผม เอ่อภาคภาคภาคแรกไม่ใช่ภาคสองดินี่ครับผมอันนี้คือเกมค่ายนี้ผมผมจะซื้อนะผมเอ่อจะเดี๋ยวซื้อให้ดู อ่าผมจะมาเปิดโปรเจกต์ภาคสองนะทุกคนนะนะผมอันนี้เกมอะไรวะน่าจะสนุกดีไหมเนี่ยโอ้ไม่น่าสนุกหรอก เดี๋ยวผมจะซื้อเกมตัวนี้ผมนะราคาสิบเก้าบาทโอเคเดี๋ยวเราเติมเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเติมเงินแป๊บหนึ่งนะผม ก็เกมตัวนี้ก็จะมีเอ่ออันนี้ครับผมนะ นะผม เนี่ยประมาณเท่านี้แหละตอนนี้ผมยังไม่มีเงินนะผมมันราคาสิบเก้าบาทเดี๋ยวเติมเงินยี่สิบบาทก่อนนะผม โอเคอ๋ออันนี้ก็เอานะผมเดี๋ยวเติมมาก่อนนะผมเติมเงินก่อนกำลังเติมอยู่โอเครอแป๊บหนึ่งนะผมนะอันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะซื้อเกมนี้ผมนะเดี๋ยวดูโฆษณาเกมนี้ครับผมตอนนี้เงินเข้าแล้วผมนะเงินเข้าแล้วยี่สิบบาทนะผม ก็เดี๋ยวเติมกันเลยนะเดี๋ยวดู intro อ่าไปครับผมนะมันจะเป็นยังไงครับนี่ฮะเอ่อมีเมลแจ้งมาแจ้งมาเรียบร้อยผมนี่ครับ เนี่ยโอ้โห มันจะเป็นจอยาวๆใหญ่ๆนะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะทุกคนนะแต่ว่าเคยเล่นตั้งแต่สมัยนู้นสมัยโทรศัพท์กากๆนู่นโอเคแล้วเรากดซื้อไปเลยแล้วกันนะผม สิบเก้าบาทนะผมนะเราเติมเงินยี่สิบบาทเอ้า อือเออใส่ทัชไอดีไม่ได้ <laughs> โอเคผมป้อนรหัสไปเรียบร้อยผมแล้วทีนี้ก็รอมันโหลดสักพักหนึ่งครับผมนะครับรอมันโหลดสักพักหนึ่ง อ่าเรามาดูกันว่านี่ผมหักไปสิบเก้าบาทนะนะครับผมแป๊บเดียว ทำไม จอเด้งครับ เด้งสองสามนาทีก็เด้งเรามาดูกันว่าเราของเราจะเด้งหรือเปล่าตอนนี้ก็โหลดไปผมโหลดไปเรื่อยๆนะ นะผมพื้นที่ไม่เยอะครับผมพื้นที่สามร้อยกว่า เอ็ม บี นะผมนะใช้ตั้งแต่ iOS หก ขึ้นไปนะครับผมโอเคมีสิบเจ็ดภาษานะครับ เนี่ยผมก็เอ่ออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นบอกได้นะก็เกมนี้ก็ ซึ่งว่าเกมนี้จะไม่ค่อยน่าสนใจนะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะผม ยี่สิบเก้าบาทครับก็ถือว่าราคาไม่แพงโอเคครับตอนนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยผมไปกันดีกว่าครับเปิดเข้าไปครับปึ๊บนี่ครับผม ปิด Wi-Fi ก่อนเออเดี๋ยวเราเปิดอินเทอร์เน็ตไว้ก่อนเฮ้ยมีภาษาไทยด้วยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะทุกคน <laughs> เออเพื่อให้เกมเอาอ่านไม่ทันอีกโอ้โหเริ่มใหม่ครับผมนะประวัติใหม่โอเคผมเดี๋ยวตั้งชื่อไปนะผมตั้งชื่อไปนะโอเคเดี๋ยวเราปิดอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วกันเนาะ นะผมปิดอินเทอร์เน็ตก่อนละกันนะผมปึ้งโอเคนะผมเดี๋ยวซื้อซื้อให้ดูแล้วก็โหลดให้ดูเลยเนี่ย ก็ชื่ออะไรเดี๋ยวเอา Teerapong ก็แล้วกันเนาะเอาเอา Teerapong อ๋อเป็นชื่อผมนะ Teerapong โอเค เอ็น จี โอเค กดติ๊กถูกไปผมนะ เดี๋ยวทีก็กดเข้าไปเลยผมนะ นี่ สองพันสิบสี่ผมสวัสดีครับ โอ้โห นี่ครับผม เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ฮ่าฮ่าอ๋อ สวัสดีทุกคน เอาผมขี้เกียจอ่านนะผม เมื่อคนไทยเนี่ย ขี้คนไทยก็แบบนี้แหละ ขี้เกียจ ขี้เกียจอ่าน เมื่อหลายภารกิจก่อน เมื่อหลายปีก่อนมานั้น โอเคผม ถ้าไม่มีเสียงก็ขอไปด้วย รับงานทั่วไปผมนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ตอนนี้เราปิดโปรเจกต์ไอ้นั้นไปก่อนแล้วผมนะ ผมว่า อ๋อ เขาบอกว่ามีวิธีการเช็คให้เร็วที่สุดก็คือกดที่แมปเนาะ โอเค ตรงนี้ก็คืออะไรอะไรก็ไม่รู้ เออ อ๋อ โอเค กดอีกทีมันจะหายผม เพราะว่าเหยียบคันเร่งนะผม อันนี้ก็คือตัวเกาะนะครับผม อ๋อ อุ้ย โอ้ ภาคสี่ ไอ้ภาคแรกนี่มีรถไอ้นี่ด้วยนะ รถดำที่แบบว่าถอดดำได้นะผม โอ้โห นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ขี่ เขาบอกว่าให้ขี่ไปตรงนั้นล่ะ เรื่องไง อะไรกันไกลเผยเป้าหมายนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละที่ไม่อ่านนี่แหละ นี่แหละ เออ นี่แหละ โอ้ย มีแมคโครด้วยว่ะทุกคน มีแมคโครด้วย โอ้ย เดี๋ยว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  ทำไม ทำไมปุ่มเลี้ยวมันเป็นแบบนี้อ่ะ เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเกินไปอะไรนะ ทำไมปุ่มเลี้ยวเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตั้งค่าไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ตั้งค่า ควบคุมแบบเอียงไม่เอา กูไม่เอา ควบคุมแบบ ควบคุมแบบเอียงไม่เอา เออ ควบคุมแบบเอียงไม่เอา เอาควบคุมธรรมดาดิไอ้น้อง อ๋อ เออ ควบคุมแบบนี้ดีแล้ว เออ นะผมนะ ก็ทีนี้ภารกิจเขาบอกว่าให้ไปตรงไหนอ่ะ อืม ภารกิจเขาบอกว่าให้ไปตรงไหนวะ เออ เดี๋ยวดูภารกิจก่อนนะผม อ๋อ สาธิต อือ อ๋อ อันนี้เป็นการฝึกขับรถครับผม อันนี้ภารกิจนะ ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะทุกคนนะ อ๋อ อันนี้ภารกิจแรกๆเขาบอกว่าให้ไปตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ ลืมอ่าน ไม่ใช่ลืมอ่านหรอก ไม่ตั้งใจอ่านเลยนี่แหละ <laughs> ครับผม แหวโอเคว่ะเดี๋ยวคลิป เอ้ย มีทางรถไฟด้วยเหรอ อุ้ย สุดยอดมากเลยครับ อืม เดี๋ยวไปดูรถไฟหน่อยดิ ไปดูรถไฟหน่อยดิ โอ้โห มันสุดยอดมากเลย ทำไมภาคต่อไปไม่มีแบบนี้วะ เนาะ เออ ทำไมภาค เอ่อ ภาคสอง ภาคสาม ทำไมไม่มีแบบนี้ อะไรของพี่แกเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองรับภารกิจดูว่าผมว่าภารกิจจะเป็นอะไรยังไงเนาะ นะผมก็ อ๋อ มันสามารถกดค้างแล้วไอ้นี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ๋อ กดค้างแล้วก็ อืม หรือว่ามันบอกให้ไปที่ตรงเขียวๆนั่นวะ ไม่รู้สิ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ลอง ลองไปก่อน ลองไปก่อน ลองไปดูก่อน อึ๊บ ถอยมา เออ มันน่าจะใช่มั้ง บอกให้ไปตรงที่สีเขียวๆนั่นนะ โอ้โห กดก็ไม่ถูกอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม อ่า ผมอาจจะไม่ได้เล่นจริงจังนะผมสำหรับภาคนี้นะผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับผม อืมโอเคมันจะเปิดประตูให้เราหรือเปล่านะเปิดให้เราไหมโอ้ยแจ่มเลยแจ่มแจ่มไม่ใช่แจ่ม ว้าวเจ๋งเลยว่ะทุกคนนะครับอืมมันบอกให้ไปพื้นที่สีเขียวแล้ววะหรือไง ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับโอ้โหผมก็โง่จริงเลยโอ้ดูบ้านเลย สุดยอดมากเลยครับโอ้มันทำดีตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะเนี่ย อันนี้คือภาคแรกนะทุกคนนะโอ้โหอันนี้คือภาคแรกเดี๋ยวเราลองรับภารกิจดูดิมันจะเป็นยังไงวะ อืม อ๋อโครงการก่อสร้างนะ โอ้มีภาษาไทยก็ดีเหมือนกันนะ ภารกิจของภารกิจดาวแรกครับผมนะปุ๊บคุณต้อง ทำภารกิจปัจจุบันให้เสร็จก่อน อ๋อตอนนี้ตอนนี้เราก็คือเหมือนเราทำภารกิจอยู่นะก็คือน่าจะวิ่งเข้าไปพื้นที่สีเขียวนั่นแหละทุกคนโอเคแล้วเราไปกันเลยครับผม นะครับ ก็คือน่าจะไปพื้นที่สีเขียวนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูครับผมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมวืดนะครับผมไป เออแล้วก็เลี้ยวเออเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 ถอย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  เออแล้วก็เลี้ยวย้อนกลับไปตรงนี้เหรออืมแล้วผมจะวิ่งอ้อมทำไมเนี่ย เออ เออแล้วพื้นที่สีเขียวไอ้ตรงสีเขียวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอยู่ฝั่งนี้เออเออโอ้ยโอ้ยมีละรถมีรถอะไรด้วยนี่ เออพื้นที่สีเขียวมันต้องเข้าไปตรงนี้แน่ๆครับทุกคนครับ มันต้องเข้าไปตรงนี้แน่ๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ อ๋อเดี๋ยวหาทางเข้าแป๊บหนึ่งครับผมหาทางเข้าแป๊บหนึ่งครับเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้สีเขียวนี่ไง เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออนี่ไงไอ้สีเขียวนี่ไงนี่นี่นี่มันให้เรามาต่อนะผม อ๋อก็เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วโอเคโอเคนะผม ก็โอเคถอยแม่บืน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  บืนโอเค ยังมีตู้สินค้าสีเขียวที่เราต้องบรรทุกด้วยผมจะบอกวิธีบรรทุกเองอ๋อนะผม โอเคกดตรงนี้ใช่ไหมโอ้เยอะคนกูขี้เกียจอ่าน แม่อันนี้อันนี้คืออะไรครับผมปึ๊บอ๋ออันนี้คือยกอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือยืดโอเคโอ้โหเราต้องบังคับเองอีกแล้ว <laughs> แม่แล้วก็ยกเออเอามาอย่างนี้อ๋อแล้วก็กดล็อกเลยใช่ไหมอ๋อแล้วก็กดล็อกแล้วก็ยกขึ้นแค่นี้อ๋อเราสามารถยืดออกได้อ๋อ มันเหมือนเป็นรถอ่ารถถังขยะนะผม <laughs> ดีนะดีนะรถแบบนี้ทำไมภาคต่อไปไม่มีวะ เออมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยปุ๊บวางเสร็จแล้วก็ยังไงต่อพี่อือยืดออกอีกเหรอ อะไรอะไรอีกอะ อ๋ออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อแค่นี้เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค ก็กดสลับอ๋อโอเคแล้วก็ไป อ๋อพื้นที่หน้างานนะผมนะครับเฮ้ยผมอยากขับแมคโครผมอยากขับแมคโครนะผม แม่บื้อแล้วก็ไปพื้นที่หน้างานสีเขียวอ๋อหน้างานจะเป็นสีเขียวเป็นหลักครับผมนะอ๋อโอเคโอเครู้แล้วดูใน mini minimap ใน minimap ครับผมดูใน minimap นะครับ นี่ตรงไปแล้วผมนะปืนบูนนะครับไปเรื่อยๆครับผมโอ้ไม่มีรถเลยว่ะอ๋อเดี๋ยวดูการตั้งค่าที่เราปรับภาพสุดหรือยัง อ่าเปิดใช้ งานแนวเอียง เอ่อระบบเสียงเฮ้ยอ๋อระบบ ระบบเสียงนี่ ระบบเสียงเอาระบบเสียงนะผมเอาเท่านี้ก็พอนะแต่ว่าแล้วเอ่อไม่รู้ว่ามีเสียงเพลงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ้ยเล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 ยเดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวเลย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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย ถ้ามีเสียงเพลงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะเดี๋ยวผม ไปดูก่อนว่าเสียงเพลงจะดังสักแค่ไหนนะครับมีเสียงเพลงหรือเปล่า อ๋อไม่มีครับผมไม่มีนะอ่าไม่มีไม่มีไม่มีเสียงเพลงนะผมไม่มีเสียงเพลงนะครับ โอเคผมไปเรื่อยๆครับผมอ่าเขาบอกว่าให้ขี่รถมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเราอัดได้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูดิ อ๋อจะเลื่อนขึ้นเอออ๋อสิบนาทีแล้ว <laughs> โอเคผมมาหน้างานได้พอดีครับผมนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ เบรกเอียกอ่าบรรทุกเป้าหมายอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผม <laughs> มาเล่นเกมกากๆดูกันบ้างนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ